ปั๊มลมที่ใช้งานกับอู่รถบรรทุก รถ10ล้อ หรืองานยิงทรายน้ำต้องใช้ปั๊มลมรุ่นไหน สเปคแบบไหน ไปดูกันค่ะ ETP เขาก็จะมีของดีมาให้ตลอดเลยนะ ว่าไหม ค่ะ และนี่ก็คือปั๊มลม ETP รุ่น TA80 ขนาด 350 ลิตร มอเตอร์ 7.5 แรงรอบเร็ว รุ่นนี้แหละค่ะที่ตอบโจทย์งานอู่รถบรรทุกรถ10ล้องานยิงทรายน้ำ เพราะปั๊มลมรุ่นนี้สามารถทำลมได้สูงถึง 14 บาร์ หัวปั๊มเป็นระบบวาล์ว 5 แรง 3 สูบ ขนาดลูกสูบใหญ่ 80 มิล อัตราการทำลม 767 ลิตรต่อนาที มาพร้อมกับกรองอากาศเหล็ก มอเตอร์ขนาด 7.5 แรงรอบเร็ว ความเร็วรอบ 2,800 รอบต่อนาที ใช้เวลาในการตัดต่อลมไม่เกิน 3 นาทีค่ะ มีให้เลือกทั้งไฟ 220 โวลต์ และก็ไฟ 380 โวลต์เลยค่ะ ระบบป้องกันไฟตกไฟกระชากด้วย magnetic ตัดต่อลมได้อย่างแม่นยำด้วย pressure switch คอจ่ายลมใช้งานได้ 2 ทางพร้อม safety valve ถังใหญ่หนาเป็นพิเศษ สามารถรับแรงดันลมได้สูง วัสดุทุกชิ้นผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ได้มาตรฐาน แข็งแรงทนทาน ใช้กับเครื่องมือลมขนาดใหญ่ได้สบาย งานทำสี ยิงทรายน้ำ อุตสาหกรรมยานยนต์ทุกชนิด ครบจบในตัวเดียวในงบแค่ 34,900 บาท ย้ำค่ะ 34,900 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง และที่ลืมไม่ได้เลยก็คือมีของแถมให้ด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทาง inbox หรือโทร 0868334032 กดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ ที่ ETP เขาจัดให้แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ